สบายดีป่ะลุงสบายดียามเที่ยงๆเนาะ
เที่ยงมันใส่ แรงแห้ง
เปิดภาพมันก็เห็นไหหน้าตะกะค่ะเจ้าเลยเนาะ ออกแหละ
ไปดีพี่น้องโอ้ยสมุนทุกคน กำลังจะไปหาอยู่หากินเนาะตอนนี้ก็อยู่บ้าน
นุ่นหัง มาเยี่ยมลุงไพ่เนี่ยเนาะบ้านลุงเอ้ย ไปกำลังจะไปหาอยู่หากินเนาะไปหาสอนละคู่อักเนาะบ้านลุงเอ้ย จักสิได้หรือบ่ได้กระถาเบิ่งถาชมนำกันเขาเจ้าหวานแหละกะ ออกแหละ ฮะ ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะ เสียงวัวควายฮ้อง เสียงจักจัด <laughs> กำลังสิไปสอดเนี่ยเนาะป้าลุงเอ้ย สอดในหน้าไม่ใหญ่นี่แหละเนาะ กำลังย่างบรรยากาศดีๆ ชีวิตบ้านนอกคอกนาเนาะ หาอยู่หากิน
ตามธรรมชาติว่าหมูลูกมันไหล
จักหมูไปแล้ว น้ำเต็มหายเต็มคัน
ฝนตกแห้งเนาะ อยู่บ้านฝนตกแห้งเนาะ
โอเคเนาะเก็บภาพไปสำนี้ก่อน เขาเจ้าหาเห็ดยังไงนะป่านคะนา เจ้าหาป่านคะนาผู้ปลาลุง ป่านคะนา กำลังสิลงสอน ตะครู่อักเนาะสิได้หรือบ่ได้ก็ ถ้าเบิ่งถ้าชม นำกันเนาะ
ไปถึงใช่อ่ะ ต่อไปหาที่ไหน
ป่า
ดึงขึ้นโชคดึงขึ้นอันนี้นะโชค
ลงลาว ฮะ สลามนะยังขึ้น
ต่อขึ้นมา
หารุ่นนำกันเนาะ
เอาเรื่องกันว่ามันสิได้หรือบ่ได้
ไปใส่แล้วไปถึงใส่ โอ้แล้วก็ถูก
ป้าเลิก
ลงแน่แง่นะมันไม่หาโค
ไม่เลิกบันไดน่ะ ปวดเดี๋ยวลงไป
มันมีนะ แล้วคู่มันสิมาลงเลยอ่ะนี่หลอกทัน โตกระดึงขึ้นไปหมอ
มาเบิ่งทางหน้า
ตะกร้ายังอันนี้เขาพูดต่อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวป้าลูกเอ้ยกำลังแรงเชียร์แรงใจนี่เนาะ
คนดูน้ำเย็นน้ำเย็น
วันเขาห้องน้ำบุญ
มันคือมีบนขึ้นนั่นเนาะ ย่อมึงรู้ฮะ มันมีเพียง
เอ้า
บ่ได้ว่าตกโต๊ะ
เถอะ
บ่ได้ว่า
ละพวกยังไงนี่นะ
บ่มีลูกหวกกบโอ้เขียนว่า ไม่ใช่ลูกหวกกบมันไปใส่เบิด นั่นเป็นมือเลยบ่จักเนาะ ฮะ
ปลาโต
ปลาเนี่ยพอนะปลา
ได้หลาย
ได้หลายบ่
อือ เอ้า คือว่าสิมาขึ้นทางนี้
แล้ว เนาะอันนี้เบิ่งเรียกว่าสลามเนาะ
เสียเที่ยวเฮา
ลูกหวกเขียนน้อย
จัก
มาพวกยัง
เขียน อันนี้อันนี้อันนี้
เธอคู่อะคู่
อันนี้เราลวกเขียนเหลืองตัวใหญ่นี่ฮะ
ตัวใหญ่ค่ะเด่น
เอาละพวกยังอ่าน
อันนี้นี่ ลูกหวกเขียนเหลืองจังหวะอันนี้นะ
อันนี้หันใด
อันนี้เนี่ยลูกหวกเขียนน้อยนี่นี่นี่ นี่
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 เขียนนะเขียนเองนะ
รู้เหือกหวก
บ่เขียน คาคำเขียนน้ำเต้าเลย
เสียเบิดใช่บ่
มามามาใส่เอาตัวมันใหญ่
อ่ะ ปลา ฮันดีฮันดีจะปลา
เดี๋ยวป่าเดี๋ยวป่าดูปลาใหญ่ปลาโขใหญ่โชค
ลุ้นๆน้ำการปลาลูกเลยกำลังซ้อน
มาไหลปลา
เอา มึงไปเลยใส่ เอาปลา
อย่า
โชคอย่าไปเหยียบแย่ง
ไปทางหน้าไป บ่นะ เห็นหกขี้อยาก นี่มันสิหมดนี่ ตกอยู่
<laughs> หลัดงูดิ
เออ ฮันดีฮะมันไปทางไหนฮันดีฮะที่นี่
บอกว่าย่า แล่นไปสืบเห็นเอ้ามัน
เอาทัน มันไปทางไหนเนาะ
มันไปทางนี้
เอาก็บ้านไปโชคถือกูถ่ายคลิป
โชค
มันบอกให้ที่
กำลังงมหาปลา
ไปทางไหนบอก มันต้องมีคุ้ม นัดนะ
มันมีนะคุมอันหนึ่ง มันอยู่ในน้ำคุมอันหนึ่งค่ะเนาะนุ่น
ใหญ่อันนี้ได้ทำแข่งกี้ เอากูเลี้ยวบังลงงลงงมึงยังชูตีนบอก
เอาไว้สิงมมาเจ้าไปแง่มาใส่
ทางงมอันเนี้ยสิได้เนาะ
เฮ้ย
มึงกะลงงูมึงดูนุ่น
บอก ย่านงูไรแต่ ย่านงูลายเลย
เสียดาย เสียดายปลาขอใหญ่
ทางนู้นน่ะ
บ่ทันทำ
หอยผู้
บ่หัวก็ไปกุปลาซิว
กับกบ
ไผสิเอากระปูนี่ ไผกินกระปูนี่
อย่าไปอย่าไปเบะบักเขาบอกไปยา
เห็นหมอป้าลุงเห็นแต่
ฮันดีฮะ ฮันดีฮะเห็นแต่ตามันฮะ
มาละลูกอย่าไปจุกลงทีเด้
ฮันดีฮะเห็นหนทางมันดาดเห็นบ่หักขี้มันฮะเห็นบ่ ฮันดีฮันดี
มาดิ
ย่างมาเรื่อยๆเออฮันดีฮะมันลุบลงลุบลงเลย
ในบ้าน
ฮันดีฮะฮะมันลุบลงเลยเมื่อกี้นี่ ฮันดีมันตีงแล้วมันตีงมันไปแล้ว
ยาน
จะไปจอด
เออยาน
ไปจอดแถวนี้ด้วยนี่ ฮันดีนี่เห็นมันตีงเมื่อกี้นี่
เห็นแล้วเนาะ มันคือบ่เห็นเนาะ
งมดูหางม
อ้าวอย่างงุ้มอย่างงุ้ม โยนไปทางผุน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  เห็นมันเลื่อยเลื่อยอยู่เมื่อกี้เนี่ย
จอดหัว
เรือเรืออยู่ค่ะว่ะ
บางเถื่อมันก็ไปเลยได้
มันไปทางขางฮันดี
สั่งว่า
อ้าวลองย่องขึ้นดู
แต่ว่าเขากี่ตัว ปลามากัน
เออน่ะ
เสียดายเด้อพี่น้องปลาโคโตบักใหญ่หนึ่งวู้บ่ได้อีซ้ำน้ำตื้นๆหนึ่งก็บ่ได้เนาะอาเนาะ
มันเป็นอะไร
วู้
มันเป็นลำดิกเนาะนี่นะ
อันเฮ็ดปลาคอพากันแล่นใช่คือเพิ่นบ่เคยเห็นนี่ตกตื่นเต้น ตื่นเต้นแฮงนางนน
อ่ะไม่ชูงามโคกงามเค้กเนี่ย
เอ้ยเมื่อกี้หอยโข่งหอยโข่งนะ
หอยจุกก็เอา
ก็เรียกว่าสิได้ห้อยได้ก็เมื่อเลยแล้วแหละ
ไม่อยากเอาเด้อ
เนาะอาเนาะ
อยากปู
จะได้
ทำอยู่
มื้อแรกน่ะมาเอาโลด เลี้ยง
กระปูครบมือ มาเอา
เอาแม่หอยนะ
มาเอามาเอานะ
ของแซ่บนะ
มาเยืองบ่
เนื้อมันเห็ดจุโลอยู่เลยกลางคืนนะ มันก็จะโลอยู่แหละ มากก็มาแรงมาเอาโล เสียดายปลาดิ คันไม่แย่งนะเรียบร้อยเฮ้ยคันไม่แห่ เดี๋ยวบางทีกับ ผู้งมปลาเก่งเนี่ยเนาะเฮาเป็นงมบ่เป็น พัดล้านพัดไปโต๊ะมันอีกบัดนี้ ลูกอายหั่นแหละ
มันจะสิฮอด
สองคน ฮะ
สิฮอด10แห้ง
กำลังเก็บผักเกษตรเนาะป้าลุงผู้ ซ่อนแรกเรียบร้อยแล้วเนาะลักครัวกับปลาคอกะโหดบ่ทันซะ
เก็บผักเกษตรมาผัดกินก่อน
มาผัดกิน ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อป้าลุงเอ้ย
ไปผัดผักบุ้งไฟแดง กิน บิดในบ่ละดอน
ผัดยัง
พัดผักกระเพชรเลย
กิน ก็ได้อีหรอกเนาะ สารกัวกะ
เป็นน้ำนะ
หลายหลายได้
เป็นหยัง
หลายแห่งลิชีวิตบ้านนอกคอกนาหาอยู่หากินถ้าบ่หาก็บ่ได้กินเนาะ บ่แม่นว่าสินั่งซื่อๆก็มีแนวกินแหละบ่มีคนเฮ็ดให้กิน สิแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผู้ใดมักคลิปนี้ก็แชร์ออกไปรัวๆในเด้อป้าลุงเอ้ย
โอ้ยแค่มันก็หุ่นมันขึ้นมันก็
ผักเกษตร
ว่าสิมาสอนละพวกไงมันน้ำมันลายเลยสอนบ่ได้ จะได้ปลาคอเนาะ คอใหญ่ เก็บผักเกษตรมาผัดผักบงไฟแดงเอ้ยผักเกษตรไฟแดงกิน กับข้าวเจ้า
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บเกินผักบง ผัดกินแมลง
อ้าว
โอเคพี่น้องเลยเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เวลาไปแล้วพวกเขาได้เหลือกินมาโชว์
ได้หน่อยหนึ่ง
แล้วไป
นะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะป้าลุงเอ้ยขอบคุณเด้อที่เข้ามาชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดมากระดิ่งเด้อป้าลุงไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปแล้วสบายดีจ้า
นั่นบ่จับปลาคอหรอก